อยู่ยังไม่กิน หัวยังไม่หิวก็เลยนึ่งข้าวกินข้าวเนอะกินข้าวกินข้าว ปั้นข้าว ปั้นข้าวให้ลูกกัน เอาปั้นข้าว <laughs> อันนี้เนื้อ นี่แม่โชคตากาแฟนะคะ กินไม่หมดเมื่อวานนี่ตำแตงเมื่อวานมันกินไม่หมด กินข้าว อากาศมันก็ไม่ร้อนนะคะ หวังว่าแดดมันจะมา กินข้าวกับทอดไข่นะ ไม่ได้ทำเค็มมากค่ะ แต่ว่าม้วน ตำแตงมันจะแบบว่ามันจะนั่นยากค่ะ ขอโชว์หน่อย ขอไข่ กินข้าว ตำแตงมันเก่าแล้วนะ ทอดเนื้อ มักคุยมากกว่านะเนาะ เนื้อมันไม่ดำเลย ลมพัดเข้าจะเย็น อยากกินเนี่ยปิดเข้าก่อนเนาะกองเข้าลมมันพัดนะคะ มันเย็นอยู่นะคะ อากาศมันไม่ได้ร้อนมากนะเนี่ย ขอ แซ่บ เนื้อก็ล่ะ แบบ แดดมาด้วยครับ เย็น เมื่อคืนนี้ฝนมันตกค่ะ กินข้าวโซกันนะว่าน่ะ สดก็หมอ <laughs> เพื่อจะเกิดในโลกออนไลน์เขา <laughs> ดัดโซ เพื่อเงินก็เห็นได้ทุกอย่าง ออกไปลำบากลำบนก็ทำได้หนูไม่โชว์นะ ทำคลิปนี้ก็กินปกติไม่อยากกินโชว์หรอกแต่ว่ามันก็ ทำไปทุกหลากหลายก็แล้วกัน ได้เงินไปทีนิดหน่อยก็เอาเถอะ เผื่อวันหนึ่งเป็นไทย <laughs> เผื่อวันหนึ่งดังกับเขาบ้าง แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นสมัครอันลูกน้องไปให้ความสะอาดบ่ <laughs> มาไปสมัครเพิ่นก็สิแบบไปเกาะเพิ่นดังเลยได้บ่ อยู่กับเราเออ นะ สนับสนุนคนให้คลิป ตอนนี้บ่รู้นะ ตอนนี้ก็แบบแต่ก่อนเห็นหรอกว่า ตอนนี้เพิ่นรวยแล้วก็เฮ็ดแบบหลายอย่างไปเนาะ เขายังอยู่หม่องเก่าอยู่ เด็กน้อยเพิ่งเกิดเมื่อวานนี่แหละ ไปไกลละ <laughs> ไม่ได้เท่าตายอยู่เมืองนอก <laughs> เอาเถอะ อยู่ครอบครัวนี่เหรอ ครับเห็นบ้างว่าไม่ชอบเนี่ย กินข้าวกัน ถ้าน้ำหนักจะลดดีกว่านี้หรอก มันแซ่บค่ะ เอาแค่3 นาทีได้บอก พอหรือยัง3 นาที เกินแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยจบคลิปเดียวเดียวนะ เอาแล้วคำก่อน หมดติบแล้วโอ๊ย มันเสียแล้วมัน บ่ไหวแล้วเนี่ยมีปิ้งเนื้อเนี่ยบ่ไหว <laughs> มันคออ่ะ เนี่ยอร่อย ทำอย่างนี้อร่อยเนาะเรื่องจริงเนาะทอดไข่ก็อร่อย ทอดไข่แม่โชคก็ไม่ได้ทอดนานๆทีนี่เป็นหลายเดือนแล้วไม่เคยทอดไข่ ทอดแบบเนี้ย ข้างนอก อยากกินมาอิ่มมันก็จะยาวไปนะ ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย